ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่น่ารักเนี่ยก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะน้องๆในคลิปวิดีโอนี้ของเราเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาดูทางด้านของผลเสือในแต่ละ map กันนะครับผมนะฮะก็คือมีทางด้านของคิงเล่นะครับผมนะฮะแล้วก็ Blox Fruits ของเราแล้วก็ Fruit Battleground นั่นเองนะผมนะฮะ map ที่พี่เตรียมมาก็มีทั้งหมด3 map ด้วยกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับผมนะฮะ map ไหนมีผลเสือที่โหดที่ฮาที่มันแล้วก็สนุกแล้วก็แบบตะลึงตึงโป๊ะนะครับผม <laughs> ไม่ใช่นะครับผมนะก็คือพูดง่ายๆเลยนะครับผมนะฮะ map ไหนเท่และสวยกว่ากันนะครับผมนะฮะอันไหนน่าเล่นกว่ากันอะไรก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่ชอบแบบไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถที่จะออกเสียงเรียงนามนะครับผมนะฮะเป็นการกลั่นกรองออกมาเป็นคอมเมนต์ให้พี่ได้อ่านกันสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับผมนะฮะสำหรับใครที่มีความชอบเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะอันดับแรกเรามาเริ่มกันที่คิงสังกะสีกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าจะมีทั้งหมด4 skill ด้วยกันนะครับผมนะฮะแต่ละ skill เนี่ยถ้าเราไม่แปลงร่างเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมนะฮะก่อนอื่นก็ต้องขอแปลงร่างกันก่อนนะครับผมนะฮะแปลงร่างนี่เป็นยังไง <laughs> กูเห็นแบบแรกแล้วกูตกใจเลยครับผมนะฮะโอ้โหฮาขี้แตกขี้แตนเลยนะครับผมนะฮะดูลักษณะเหมือนไม้แขวนเสื้อที่บ้านเลยนะครับผมนะฮะ ทีโพสไม่ใช่นะครับผมนะฮะแหมเราก็ไปบูลลี่เขาเกินนะครับผมนะฮะมันสิเกินไปฮะนะฮะด็อกเตอร์ก็อย่างที่บอกเนี่ยผมนะฮะแบบนี้เขาค่อนข้างเคร่งเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับผมนะก็ดูลักษณะของหน้าตาคิ้วเคิร์หายหมดเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าลักษณะการเดินเนี่ยมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับผมนะฮะเดินกางแขนไปด้วยแล้วก็เดินท่าย่องๆอย่างนี้นะครับผมนะแถมเนี่ยเวลาเราคลิกซ้ายนะครับผมนะก็จะมีการต่อยแบบนี้นะครับผมนะฮะมี damage ด้วยนะครับผมนะฮะตุบๆตับๆนี่เป็นไงล่ะโอ้โหลำมวยมันเลยมึงโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับผมน้องๆคือต่อไปนะผมนะเป็น skill ในการพุ่งชนนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ปิ้วนี่นะครับผมนะฮะพุ่งไปด้านหน้าแบบนี้โอ้ทำไมกูต้องหัวเราะด้วยเวลาที่กูรีวิวนะครับผมนะ skill 2เนี่ยผมนะเป็นการหมัดปงหมัดปืนนะครับผมนะฮะเป็นทางด้านของหมัดโอหกราชานะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้อย่าปิ้วนี่ฮะจ่าย skill แล้วเหรอโอ้มองไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะไวกว่าแสงก็ลดไอติมที่บ้านนะครับผมต่อไปเป็นทางด้านของ skill V นะครับผมนะฮะเป็นการคำรามนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ ว้า โอเคครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะผมนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะคิดว่าแบบนี้เป็นยังไงนะครับผมนะฮะชื่นชอบกันบ้างหรือเปล่าหรือว่าใครเคยเล่นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะฮะส่วนตัวมองว่าเฮ้ยกูตกใจหมดเลย ผลเสือกูไปซะแล้ว เฮ้ยกูตกใจหมดเลย งง <laughs> งเลยโอเคผมนะฮะก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะเมื่อกี้กูตกใจจริงนะคุณผู้ชมนะไม่ได้ acting เลยนะครับผมโดนปาดทีเดียวแล้วหายเลยโอ้โหเลือดกูซะแบบโอ้โห40,000กูหายเป็นฝุ่นเลยนะครับผมนะมาต่อกันที่ map ที่2กันนะครับผมนะฮะเป็น map ที่เรานั้นคุ้นเคยกันมากที่สุดนะครับผมนะฮะนั่นก็คือ map Blox Fruits นะครับผมนะฮะซึ่ง map นี้ก็เป็นหนึ่ง map ที่มีทางด้านของผล LEOPARD นะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตปรับเปลี่ยนสักนิดหนึ่งละกันนะครับผมนะฮะก็ อยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับผมนะฮะเป็นผลใหม่ที่เข้ามาล่าสุดนะครับผมนะฮะแต่ก็รู้สึกว่าจะโดนปรับโดน nerf ไปก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมนะแต่ณปัจจุบันนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลที่รู้สึกว่าจะโกงกันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมนะขออนุญาตรีวิวกันเลยละกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ skill หนึ่งกันเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวกันเลยละกันนะครับผมนะฮะเป็นการปล่อยหมัดดัชนีเหล็กนะครับผมนะฮะจิ้ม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 แบบนี้ครับนี่ แล้วก็ระเบิดตูมนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นแบบนี้บอกเลยว่าเฉยเฉยมากๆนะครับผมนะฮะและใครไม่เคยใช้ผล LEOPARD เนี่ยไปหากันมาใช้ซะนะครับผมนะฮะเป็นผลที่แม่งโคตรโกงโคตรกังเลยนะครับผมไม่ใช่โคตรโกงโกงเลยนะครับผมนะน้องๆมาต่อกันที่ skill ที่2กันเลยนะครับผมนะฮะเป็นการเตะร่มชมวิวนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ ไปครับปิ้วเน่ ตุ้มนะครับผมนะฮะมีอะไรไหมก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะก็มีประมาณนี้ skill 3นะครับผมนะฮะก็จะเป็นการกระโดดตะครุบแมวนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับไปครับปิ้ว นี่เป็นยังไงล่ะนะครับผมนะฮะโคตรเท่เลยคุณผู้ชมฮะแต่ก็รู้สึกว่ามันจะ ping นะครับผมนะมันกระตุกอะไรวะเฮ้ยโอ้โห ping ก็แค่100 กว่านะครับผมนะไม่ถือว่ามันไม่กระตุกนี่หว่านะครับผมนะคิดเองหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะถ่ายคลิปด้วยหรือเปล่านะครับผมนะไม่แน่ใจเหมือนกันความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมนะฮะโปรหายไปแต่ ping มาแทนนะครับผม ก็นั่นแหละนะครับผมนะฮะคือเซิร์ฟเอเชียมันหายไปแล้วนะครับผมนะเราไปเล่นเซิร์ฟต่างประเทศเซิร์ฟแบบนอกทวีปนะครับผมนะฮะก็นอกโซนนอกอะไรก็ว่ากันไปมันก็เลยมีผลทำให้เรานั้น ping นะครับผมนะตัวเท่าบ้านเลยทีเดียวนะครับผมนะมาต่อกันนะครับผมนะฮะ skill F นะครับผมนะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าแบบนี้นะครับผมนะเป็นการสไลด์ชุกๆนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะและต่อมาเป็น skill ทางด้านของการแปลงร่างนะครับผมนะฮะก็จะเป็นเช่นนี้เลยนะครับผมนะพร้อมไปครับนี่การแปลงร่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะมีหางเคลื่อนไหวได้นะครับผมนะฮะมีท่าทีเหมือนจะขยับได้นิดหนึ่งนะครับผมนะฮะ ก็เท่เลยนะครับผมนะน้องๆส่วนตัวนะครับผมนะพี่มองว่าเฮ้ยมันก็เท่เลยครับผมนะฮะ skill ก็ smooth ดีนะครับผมนะฮะถ้าเดินนะครับผมนะฮะก็รู้สึกว่าเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับผมนะฮะย่องๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะฮะ นะครับผมนะโคตรเท่ต่อไปเดี๋ยวผมนะรู้สึกว่า skill ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ skill 2 skill 1ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้รู้สึกว่ามันจะมี skill effect ในการวิ่งไวด้วยนะครับผมนะฮะต่อไปเป็น skill F นะครับผมนะก็เป็นการซิกแซกอย่างนี้นะผมนะก็มีประมาณนี้แถมมีการโจมตีแบบระยะประชิดก็จะเป็นการต่อยๆแบบนี้ นะครับผมนะมีการคำรามด้วยนะฮะ นี่เป็นยังไงล่ะ เฮ้ยนี่ไงผมนะก็จะเป็นประมาณนี้และนี่ก็เป็นผลเสือทางด้านของ Blox Fruit นั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยนะครับผมนะฮะใครที่ชื่นชอบแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับผมนะฮะคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันว่าเฮ้ยพี่ผมชอบแบบนี้มากๆเลยนะครับผมนะสำหรับผลเสือของเรานะครับผมนะฮะ มาต่อกันที่ทางด้านของ map ที่3กันเลยนะครับผมนะฮะนั่นก็คือ map Fruit Battleground นั่นเองผมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่มีทางด้านของผล LEOPARD หรือว่าผลเสือดาวกันด้วยนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งแบบนี้เนี่ยผมนะฮะถูกเพิ่มผลเสือดาวนี้เข้ามาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับผมนะฮะเป็นการอัปเดตของเกมแล้วก็มีทางด้านของผลเสือดาวเข้ามาด้วยนะครับผมนะช่วงนี้ใครมีผลเสือดาวใน map นี้นะครับผมนะก็เท่ากับ god กันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะใครไม่มีก็เท่ากับไก่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่สังเกตเห็นว่า มอน NPC นี่มันหายไปไหนมีแค่ตัวเดียวกูต้องใช้แบบประหยัดใช่ไหมเนี่ยนะครับผมนะฮะก่อนอื่นนั้นผมต้องขอขอบคุณเจ้าของ ID ก่อนเลยนะครับผมนะฮะจากน้องปังนั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ยืมรหัสนี้มารีวิวนะครับผมนะฮะนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่2แล้วด้วยนะครับผมนะฮะขอบคุณมากๆจากใจจริงนะครับผมนะฮะอย่างแรกเลยนะผมนะรู้สึกว่าจะมีทั้งหมด5 skill ด้วยกันนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill 1กันก่อนเลยนะครับผมนะฮะเป็นการโซไปด้านหน้านะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับพร้อมไปครับ นี่นะครับผมนะฮะเป็นการทำ damage ด้วยแล้วก็ต่อยนะครับผมนะฮะเอารู้สึกว่าเอามอนก็หายไปไหนวะเฮ้ยโอ้โหหายเลยอ๋อมาแล้วนะครับผมนะน่าจะตายอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะต่อกันด้วยที่นะครับผมนะ skill 2เป็นการเตะลมชมวิวกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าจะเท่ด้วยนะครับผมนะพร้อมไปครับ นี่นะครับผมนะฮะอู้ หุย เชี่ยต้นไม้พังเลยวะโอ้โหลงทุนสร้างมากเลยนะมึงครับผมโอ้โหโคตรเท่เลยต่อมาเป็น skill 3นะครับผมนะก็จะเป็นการข่วนศัตรูแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะถ้าเปรียบเทียบใน map อื่นๆก็จะเป็นดัชนีเหล็กนั่นแหละนะครับผมนะฮะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับข่วนครับปิ้วนี่นะครับผมนะฮะข่วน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 แล้วก็ครวนปิ้วหูเป็นกรงเล็บว่ะเฮ้ยโคตรเท่เลยอะครับน้องๆต่อมาเป็น skill ที่4นะครับผมนะฮะที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะครับผมนะรู้สึกว่าจะแปลงร่างตัวเองนั้นให้เป็นร่างของเสือดาวนะครับผมนะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับนี่นะครับผมนะฮะรู้สึกว่าเสือดาวกูนี่เฮ้ย ถ้าพุ่งชนศัตรูอ๋อถ้าพุ่งชนศัตรูเนี่ยก็จะเป็นการกัดศัตรูนะครับผมนะแล้วทำ damage นั่นเองนะครับผมนะแต่สังเกตได้เมื่อกี้เสือดาวกูใส่กางเกงด้วยนะครับผมนะฮะแหม กางเกงรัดรูปซะด้วยผู้ชม G-string อะไรอย่างงี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองอีกแบบหนึ่งที่ผมนะฮะเมื่อเราไม่พุ่งชนเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับผมนะฮะก็ใช้ในการเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วแสงนะครับผมนะฮะ เป็นเสือชีต้าว่ะเฮ้ยแต่ถ้าเราพุ่งชนศัตรูเนี่ยก็จะมี damage นะครับผมนะแบบนี้เลยครับเป็นการกัดกัดกัดแล้วก็สะบัดแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะอ่าฮะโคตรเท่ skill ต่อมาเป็นการแปลงร่างนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตแปลงร่างกันก่อนเลยละกันนะครับผมนะพร้อมไปครับ นี่หุยถ้าแปลงร่างแม่งโคตรเท่นะครับผมนะเฮ้ยเดี๋ยวนะมีการกระดิกหูด้วยว่ะใช่ปะ หุยหูกระดิกได้ เฮ้ยมึงบ้าไปเปล่าเป็นการใส่รายละเอียดแม่งโคตรดีคุณผู้ชมฮะ detail โคตรสวยแล้วรู้สึกว่ากำยำมากเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหเฮ้ยท่าวิ่งแม่งหุยแม่งโคตรเท่เลยคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวนะมี skill kick เปล่าหุยมีการข่วนได้ด้วย หุยคำรามว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะแม่งโคตรเท่นี่เป็นไงในบรรดา map ทั้งหมดเนี่ยพี่ว่าแม่งแบบนี้แม่งโคตรตึงเลยว่ะเฮ้ยคุณผู้ชมดูหน้านะครับผมนะมีการขยับคิ้วขยับหูได้โอ้โหแม่ง detail แม่งโคตรเท่เลยคุณผู้ชมฮะต่อไปเป็น skill หนึ่งกันบ้างนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมนะฮะเป็นการพุ่งแบบนี้นี่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บปั๊บเฮ้ยอ๋อเป็นการพุ่งแล้วก็เอานิ้วจิ้มตูดนะครับผมนะ ต่อมาเป็น skill 2นะครับผมนะฮะเป็นการเตะลมชมวิวเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะเพิ่มเติมคือมันแรงขึ้นนะครับผมนะไปครับ ปิ้วนี่โอ้โหใหญ่ขึ้นด้วยนะครับผมนะฮะต่อไปเป็น skill 3นะครับผมนะฮะเป็นการข่วนเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับปึ๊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 บตูมนี่นะครับผมนะฮะแรงกว่าเดิมด้วยนะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรเท่เลยคุณผู้ชมต่อมาเป็น skill 4นะครับผมนะฮะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมนะฮะไม่ใช่เป็น skill วิ่งเดี๋ยวเราดูซิว่าจะเป็น skill อะไรไปดูเลยครับนี่เป็นการกดปุ๊บแล้วก็เป็นการเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเป็นการปล่อยหมัด6ราชานะครับผมนะฮะเป็นการต่อยหมัดเฮ้ยเหมือนไออนิเมะเลยอะคุณผู้ชมโคตรเท่เลยนะฮะแล้วก็ skill สุดท้ายของเราเนี่ยผมจะเป็นการจับกระชากลากถูนะครับผมแต่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่โยนใส่แล้วก็พุ่งใส่ไปแล้วก็เป็นการกระโดดตามแล้วก็ทุบแบบนี้ตูมตูมนั่นไงนะครับผมนะฮะเอฟเฟกต์ไม่ตรง <laughs> ขอโทษด้วยละกันนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเงาะแล้วก็เท่ๆมากๆเลยส่วนตัวก่อนเลยนะผมนะรู้สึกว่าทางด้านของ map Fruit Battlegrounds นี้รู้สึกว่าเขาใส่ใจรายละเอียดในการทำโมเดลแล้วก็ skill เหลือเกินนะครับผมนะฮะทำมาแต่ละผลเนี่ยคือแทบจะไม่ผิดหวังเลยนะครับผมนะโคตรสวยโคตรดีโคตรเท่เลยนะครับผมนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะชื่นชอบแบบนี้กันบ้างหรือเปล่านะครับผมนะฮะหรือว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะฮะสำหรับใครที่ผมนะที่เคยใช้ผลเสือใน map นี้บอกเลยว่าคุณแม่งโคตรดวงดีเลยนะครับผมนะฮะโอ้โห lucky แม่งคูณ100คูณ10เลยหรือเปล่า <laughs> แม่งโหสุ่มได้ไงวะนะก่อนจากกันไปนะผมนะก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับโอเคในคลิปนี้ก็น่าจะมีวันนี้ผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับผมนะน้องๆ
So you're still thinking.